สวัสดีครับ ช่อง Rungarun style ครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาชมบรรยากาศ ทุ่งนาอีกแล้วครับ หลังจากฝนตกไปเมื่อคืนครับ กระหน่ำอย่างแรงนะครับ นี่ครับ น้ำก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ พามาชมบรรยากาศครับผม น้ำเยอะแล้วนะครับตอนนี้ครับ มีเสียงเขียดเสียง กบนะครับ ตอนนี้นะครับ มีเสียงเขียดแล้วครับ นี่นะครับ แสดงว่าตกแรงมากครับเมื่อคืนนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ สระตรงนี้ก็ ของคนอื่นนะครับ เจ้าของที่เป็น คนข้างๆกันนะครับ นี่นะครับ จะเป็นคลองไส้ไก่ไปตรงนู้นนะครับ ไปถึงบ้านหลังนู้นนะครับ ยาวขึ้นไปถึงนู่นครับ ก็ ตอนนี้ก็ไถนาก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ครับ เหลืออีกฝั่งนู้นครับไกลๆนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ มีเสียงเขียด ส่วนน้ำในคลองยังไม่มีนะครับ มีก็น้ำฝนตกนะครับ ข้าวโพดก็เกือบจะได้เก็บแล้วนะครับ วันนั้นมาเก็บลองดูนะครับยังอ่อนนะครับ น้ำเยอะพอสมควรครับนี่ครับ ครับ น้ำ
สับแล้วดิ
สับขึ้นสีตุ่ม ดอกหางนกยูงครับนั่นครับ ดอกหางนกยูง น้ำในคลองก็เริ่มจะมีแล้วครับนี่ครับ มีนิดหน่อยครับ เป็นน้ำฝนตก ยังไม่ใช่น้ำป่าไหลลงมานะครับ น้ำตรงนี้โคตรเยอะเลยครับ นี่หญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับ แต่ฝนตกก็ ขึ้นไวครับ อีกประมาณ2 อาทิตย์นี่เขียว เขียวขจีเลยครับ ตรงนี้ครับ เขียวแน่นอน อันนี้ก็เริ่มเห็นเยอะแล้วครับ ตอนนี้เริ่มโผล่ขึ้นมาเยอะแล้ว ก็ต้องได้ไถอีกรอบครับ อันนี้ไถเปิดหน้าดินก่อนนะครับ ไถกบหญ้าไว้ก่อน หลังจากนั้นก็อีกรอบ ถึงจะได้เอาจริงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้งาน นี่ครับ เป็นงานนี้ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอบแรกนะครับ แปลงนี้ครับ หลังจากคลิปที่แล้วก็มาถ่ายนะครับ ยังเป็นป่าหญ้าอยู่นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ สำหรับงานวันนี้ก็นี่แหละครับ ที่ได้นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ทั้งวันเลยนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็คงไปที่นู่นนะครับ นี่ครับ ป่ายะ ป่าตรงนู้นนะครับ เอา แบตก็จะหมดแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ